การดูดวงมีจริงไหม คำถามที่ว่า การดูดวงมีจริงไหม เป็นคำถามที่อยู่ในใจใครหลายคน บางคนดูแล้วแม่น ก็เลยเชื่อ บางคนดูแล้วไม่ตรง ก็เลยไม่เชื่อ แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสว่า การดูดวงไม่มีจริงเลย แต่พระองค์ทรงชี้ว่า อย่าหลงงมงายกับมัน เพราะแม้จะดูแม่นเพียงใด ก็ไม่ใช่สัจธรรมแท้จริงที่นำไปสู่ความหลุดพ้น การดูดวงบางครั้งเป็นเพียงการอ่านแนวโน้มจากเงื่อนไขบางอย่าง เช่น วันเดือนปีเกิด ลักษณะนิสัย หรือแม้แต่จังหวะชีวิต แต่มันไม่ได้กำหนดชะตาชีวิตเราได้จริง สิ่งที่กำหนดชีวิตเราไม่ใช่ดวง แต่คือกรรม การกระทำของเรานี่แหละ คำพูด ความคิด การตัดสินใจในแต่ละวัน ต่างหากที่เป็นตัวสร้างอนาคตจริงๆ แม้หมอดูจะบอกว่าเราจะล้มเหลว แต่ถ้าเราขยัน อดทน ไม่ยอมแพ้ โชคชะตาก็เปลี่ยนได้ พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่า อย่าไปฝากชีวิตไว้กับการดูดวง แต่จงสร้างชีวิตด้วยสติและปัญญา สุดท้ายนี้ จะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่โยม แต่ขอให้รู้ว่าไม่มีใครทำนายอนาคตเราได้ เท่ากับตัวเราที่ลงมือทำวันนี้ สาธุ